อ่าความก้อยกุ้งครับมื้อนี้อันนี้กุ้งในหม้อ
ร้านครับห้าสิบบาทครับผม
อืมโอ้50บาทได้หลายอีหลีเนาะกุ้งนี่เนาะ
โอ้เบิ่งไปเกือบ
โอ้มันหลายอีหลีนี่
ครึ่งกิโลกว่าครับ
โอ้50บาทเขาคือขายถูกแท้แหม
นั่นครับ
อันนี้ซอยตะไคร้
อันบ๊อบเอาใส่ถ้วยให้ลูกน้ำปลา
นี่ครับ เครื่องตะไคร้ก่อนครับ
อืม
จากนั้นก็ใช้เลย
อ่า ใส่ตะไคร้ใส่เลย
ใส่เลยครับต่อไปครับ ใบมะกรูดครับ
อ่า ต่อไปใส่หยังต่อทีนี้
ใบมะกรูดครับ เราจะใส่ก่อนเอาครับ ครับ โดยการ
เอาเร็วๆมันสิขาดช่วงขาดตอน
นะเราต้องพับใบมะกรูด
อ่า
พูดหลายแห่งเดียวครับเหมือนบ้านว่าเออมาประยุกต์
อ่า
โอ้มันก็ผัดอยู่
ซอย
ก็ผัดเอาปลาให้ลูกเลย
น้อย
ก่อนเลยฉันชอบ
ปลากินเลย
หนึ่งนาทีผ่านไปในการทำก้อยกุ้งความถ้าเบิ่งครับว่าสิใช้เวลาจักนาที
ๆยังไม่รีบครับ ยังบ่ได้
ก็มองไม่เห็นกลางเด้อนะจ๊ะ
ทำไมทำไมทำไมจุกนมมันถึงไหล
จับเวลาครับพี่น้อง
เชฟทำกระทะหลุดครับ
นะจ๊ะ พอมองไม่เห็นกลางเด้อมันเล็กมาก
อ่า
มาอยู่มายังนะครับ
บ่แบ่งไว้แน่นอนทอดกินมื้อเช้าก็แซ่บเลยทอดใส่ไก่นะชานี่
ใส่ไข่บ่
อ่าหลายอีหลีนี่
เอาไว้ทอดใส่ไข่ก็ได้
เดี๋ยวลูกเจ้าก็บ่กิน
ให้ป้าให้ป้าแล้วไหม
อา
อ่าเอามีดมา
แต่ถ้าบ่กินได้ผิดเพจอิหยังที่เด็กหน่อยกิน
บ่
กินบ่เป็น
แสดงว่าเพิ่นมักกินไก่กินหมูกินหยังไปซั้นติน่ะ
ไข่ แม่น ไข่ไข่ไข่ปลานี่ก็บ่กิน
โอ้ คือดีแท้
เอาอัดวิดีโอแล้วเราก็คุยกันนอกเรื่องนี่ไง
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
โอ้สิสองนาทีแล้วเด้ออามยังบ่ทันแล้วมัน
ทีนี้มันรั่วเดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนจุดใหม่
ยังเอาอีก ของดีของอร่อยมันต้องใจเย็น ถ้าเสร็จเร็วมัน
อา
ไม่อร่อย
พี่กัญชาคะกัญชาไปกินข้าวลูก
อา
ชาไปกินข้าวครับข้าวผัดกับเนื้อปลา
เราต้องคอยให้
โอ้ย
ระวังจะไหล
มัน
สิกินข้าวเบิดบ่น้อกินข้าวเบิดบ่น้อนี่
กินหมดนี่พ่อให้ไปเลี้ยงน้อง
นะ
ทุกครั้งนี่ณชากินข้าวหมดณชาจะเอามาโชว์เด้นี่ณชาว่ากินข้าวหมดแล้วว่าซั่น
จากนั้น
ขอ
มี
วันนี้จะกินหมดหรือเปล่า
หอมเปรย์
ต่อไปอะไรนะ
หอมเปรย์
เอออ่าหอมเปรย์ขั้นตอน
ภาษาไทยเขาเรียกว่า
ขอลูกชิ้นค่ะ
ผักชีฝรั่งว่ะ
ผักชี
เอาสาม
ครับ
เทคนิคการซอยครับบ่มีหยังหลาย อ่า
ซอยอย่างเดียวครับ
อ่า
ไม่หมดนะ
เรื่องซอยยกให้เลยครับ ซอยอย่างเดียวครับ
อืม
แต่เซิ่งมาเป็นครับ
อืม
เฮ้ยซอยดีๆดิ
อา
ซอยดีๆเออ
แม่น้องติดตาจ้า
พยายามเล่นเนาะ
เออ ลูกพี่ก็ชงหวานเหลือเกิน
อืม
อาอ่าเสร็จสรรพแล้วใส่หยังต่อไป
ใส่ลงไป
มีอะไรก็ใส่ใส่ลงไป
ไปครับ
อา
ต่อไปบักนาวครับ
อื้อฮือ
กุ้งกุ้งนี้มันบ่มีบ่มีสิทธิ์ได้หายใจแล้วครับ
แม่ไม่ได้อยู่ อากาศก็ไม่ยอมหายใจแล้ว
อืม
ความครับ พ่อแม่ไม่คิดถึงครับ
คิดถึงใครครับ
ลูกเขาถึง
ลุงเอก
คิดถึงลุงบ๊อบ
พ่อแม่
ลุงเอกหลอกล่ออยู่ทุกวันนะ
โอ้ยโกโกวาโกสีเทียสามิ
เออ
เอาไปเข้าครัวครับ
ตา
เอาต่อไปบีมะนาวใส่เลยครับ ต่อไปข้าวคั่วครับแซ่บบ่แซ่บก็โทษเชฟ
แทนที่ว่าจะเอาข้าวครัวใส่ก่อน
พิสูจน์ดีๆแน่นอนมันต้องใส่หมูพริกใส่อิหยังก่อนแน่นอน
ลุงเอกแกะพริกมาเลยลุง
ใช่ไหม
ใช่
เอก
เออเป็นยังไงอ่ะใส่ไป
เออนี่แหละใส่พักก่อนนี่แหละ
อืม
มันจะเลย
นี่งั้นลืมกล่องนี้แล้วกู
อืมโอ้ Oppo P50 เดิมมาใหม่กำลังสุดยอด
หอมไหมลุงเอกหอมไหม
ว้ายราคาสามหมื่นสี่หมื่นเกือบห้าหมื่นมักพี่ห้าสิบนะ
แพงออกมาใหม่แพงแพงเนาะ
เอ้ยจะเป็นแพงครั้ง
ไว้สิปเตะได้บ่เนี่ย
โอ้ใส่เวลาเกือบห้านาทีด้วยนี่
เดี๋ยวได้คลิปหนึ่งของลุงเองเผ็ดมากไหม
อ่า มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดหลาย มักน้อยก็ใส่น้อย
อ่าจากนั้นคลุกก่อนลุงเอกเอาช้อนมาให้คลุกหน่อยคลุกคลุกคลุก
อืม
เอาช้อนยาวไหมค่อยคลุกง่าย
อืมเออ ช้อนยาวอ้าว
นี่มันขาดปลาแดกตีบอบบอกนี่
ใช่
อืม
ปลาร้าใช่ใส่ปลาร้านิดนึงนิดเดียวนะ
นี่น้ำบ่
โอ้ไปแช่เย็นอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเละ
บ่หลงมา
หนึ่งสองสามสี่
พอลายมือ
เดี๋ยวมันแห้ง
สี่สอง
หนักไหล
ตำส้มนี่จะเป็นง่ายเด้เนาะตำส้มนี่โอ้ยก้อยกุ้งแม่บ่ผิด
เอาพี่เอทอดว่าหนึ่งลูกชิ้นนี่
ฮอดอยู่อ้ายกินบ่ค่อยหลายปานใดดอก
โอ้
อืม
อืม
แม่
เชฟรุ่นนี้บ่ต้องชิมแล้ว
สนใจแต่อาหารไม่สนใจ
โอ้
โน่นโอ้นาชากินข้าวหลายๆดีตัวนี้สิเบิดอีหลีตัวนี้
ยังท่านได้กินข้าวเลยกินไหม
เดี๋ยวนาชาก็จะโชว์นะว่า
มัน
แอบ
เยอะมากห้าสิบบาท
อา
ลุงบ๊อบกินยังไงสิเบิร์ดนี่
โอ้จั่งใดจั่งคือเขาให้หลายแท้แหมบ่น่าเชื่อเลยกุ้งอิหยังคือหลายแท้
ชิมนี่นะครับ
อืม
คำแรกครับ ต้องคำใหญ่ๆนะ
อืม
แหลก
อืม
โอเคเนาะ
โอเคครับ
ครับโอเคเอาแค่นี้เด้อพี่น้อง
อืม
แม่โอเคนี่ตาย
จุ๊บๆ